มิราจเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้ถ้าคนงบน้อยแต่ส่วนตัวอยากแนะนำพยายามเล่นปีใหม่ๆไว้ก่อนเนาะเพราะว่าด้วยความเป็นอีโคคาร์เนี่ยวัสดุต่างๆเขาก็ออกแบบให้อายุมันไม่ได้ยาวมากส่วนใหญ่ก็พอเกิน10ปีแล้วมันก็มักจะมีแตกมีหักมีเสื่อมสภาพได้ไวกว่ารถที่สเปคสูงๆอะเนาะ
ปีใหม่ๆเช่นประมาณปีไหน
ก็ปี 18 19 20อะพวกเหลี่ยมๆอะไรเงี้ยได้อยู่แต่ถ้าปีแรกๆต้องบอกว่าบางทีพูดยากนะเพราะว่าถ้าปีแรกก็ปี12ใช่ไหม2012ก็ปีแล้วเนี่ย2ก็13ปีแล้ว
มันได้เข้าโครงการโอ้รถคันแรก
ใช่มีรถคันแรก เครื่อง 1,200 ก็ได้คืน 7-8 หมื่นแถวๆนี้แหละจำไม่ได้คือพอเก่าแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบางทีก็ไปตามอายุนะฮะแต่ว่าไอ้มิราจเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคนะเท่าที่ขับดูพอถึงเก่ายังไงเนี่ยมีซ่อมบ้างแต่ไม่ได้ถี่เท่ามามีมาร์ทซ่อมถี่กว่ามิราจนี่ยังโอเคมิราจถือว่าค่อนข้างเสถียรไม่ค่อยเจออะไรที่แบบว่าจุกจิกปวดหัวกวนใจถือว่าถ้างบน้อยจริงๆอ่ะเล่นได้ค่อนข้างจะไม่ค่อยจุกจิกมากนะครับอัตราสิ้นเปลืองไม่เคยใช้ประจำหรอกแต่ถ้าตามสเปคก็18
มันยังถือกว่าอีกเหรอ ถือว่า
โลลิตรนะฮะอันนั้นคือแล้วก็ข้อดีก็คือก็เล็กหาที่จอดง่ายคล่องตัวพวงมาลัยเบานะครับเป็นเครื่อง3สูบใช้3สูบมันก็จะกระพือหน่อยนะกระพือหน่อยเพราะมันเป็นเครื่องแค่3สูบนะอันนั้นคือข้อดีเรื่องความประหยัดเรื่องของความคล่องตัวเป็นรถที่แบบเหมาะสำหรับพวกมือใหม่หัดขับรถอะไรเงี้ยหาที่จอดง่ายส่วนข้อด้อยนะฮะก็เท่าที่เคยขับเนี่ยมันค่อนข้างบางนะบอบบางมากบอบบางคือถ้าไปวิ่งต่างจังหวัดไม่ค่อยอยากแนะนำมันไม่ปลอดภัย
ได้ บางเท่าบีโอบางเท่า
บางที่สุด
ที่สุดเหรอ
บางที่สุดส่วนตัวคิดว่าบางที่สุดในบรรดารถญี่ปุ่นทั้งหมดคิดว่ามิราจเหล็กมิตซูเนี่ยจะบางที่สุดส่วนตัวนะแล้วก็เท่าที่เคยขับ100กว่าปลิวนะฮะปลิวยิ่งถ้านั่งกันข้างหลัง 4คน
บีโอคา บนทางด่วนเนาะที่ว่าแบบบน
คือถ้าลงคอสะพานนี่สายนะสายปลิวแล้วถ้าขึ้นแบบด่วนแบบวิ่งกัน100กว่าปลิวแน่ๆเพราะฉะนั้นไม่ค่อยเหมาะสำหรับไปวิ่งความเร็วสูงแล้วก็ด้วยความเป็นเครื่องเล็ก 1,200 เครื่อง3สูบเป็นเกียร์ CVT เนี่ยเวลาจะเร่งจะแซงอะไรต้องกะดีๆกะเยอะๆเลยนะฮะไม่ใช่แบบแตะแซงไม่ได้คือถ้าจะข้ามเลนแบบข้ามเลนไปแซงนี่โอ้โหลุ้นกันน่าดูนะต้องจังหวะดีมากแล้วยิ่งถ้าแบกน้ำหนักกันเยอะๆเนี่ยเสียวบอกตรงๆถ้าเน้นใช้ในเมืองดีกว่ายังพอเล่นได้เน้นใช้งานในเมืองเท่าที่เล่นมาไม่ค่อยเจออะไรถือว่าเสถียรมีก็อาจจะสายพานดังสายพานหย่อนมีบ้าง
ทั่วไป
แต่ว่าอะไรแบบรุนแรงไม่ค่อยมีอ่ะมีแค่รู้สึกว่ามันก้องแก๊งมันก้องแก๊งง่ายมันก้องแก๊งมันแบบกระดุกกระดิกไปเรื่อยก็เข้าใจแหละตามราคานะตามราคาพอได้สำหรับคนงบน้อย
19 ศิลปกรรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา